สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติว่ากรณีที่คณะรัฐมนตรีได้ออกพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง ล่าสุดประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนายสมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติ แปดต่อหนึ่ง เห็นว่าการออกพรก.เลื่อนการบังคับใช้พรบป้องกันการทรมานอุ้มหายนั้นขัดกับรัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งแห่งรัฐธรรมนูญ กล่าวง่ายๆคือพรก.ดังกล่าวครม.ไม่สมควรออกเพราะไม่เข้าข่ายหรือเป็นประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยของประเทศสาธารณะความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะ นอกจากทำให้พรก.ไม่มีผลบังคับใช้แล้วยังมีผลว่าครม.ประยุทธ์ที่ร่วมลงมติวันนั้นทำผิดรัฐธรรมนูญด้วย ใครสนใจร้องปปช.ถอดถอนครม.ทั้งคณะบ้าง ก่อนหน้านี้
ศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารเผยแพร่ผลการประชุมกรณีพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งหรือไม่โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน เก้าสิบเก้า คนเข้าชื่อเสนอความเห็นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตราขึ้นเพื่อขยายกำหนดระยะเวลาการมีผลใช้บังคับของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา ยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบสาม มาตรา ยี่สิบสี่ และมาตรา ยี่สิบห้า จากเดิมที่ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปคือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก้ไขเป็นให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยอ้างเหตุผลความไม่พร้อมด้านงบประมาณการจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์และขั้นตอนการปฏิบัติงานในการบังคับใช้พระราชบัญญัติดังกล่าวซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง ผู้ร้องจึงส่งความเห็นดังกล่าวเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วรรคหนึ่ง ทั้งนี้ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก แปดต่อหนึ่ง ซึ่งมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วรรคสี่ วินิจฉัยว่าพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรณีไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง และให้พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ต้นคือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วรรค